สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจในวอลเลย์บอล Women's Thai Lover ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามและทุก Super Thanks จ้า มาตามคาดแล้วทุกคน ใครที่คาดไม่ถึงแปลว่าอ้วน แฮะ ไม่ใช่ rematch นัดชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกเน่ๆสาวยาโมโคราชมอนฟูดนะ แล้วก็เข้าไปชิงนะคะ นครราชสีมาคิวมินซี เตรียมตัวป้องกันแชมป์ได้เลยนะ เมื่อสาวไดมอนด์ฟู้ดเนี่ย ชนะมาในรอบรองชนะเลิศเหมือนกัน แล้วก็ถือเป็น rematch นัดชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกของฤดูกาลที่แล้วด้วยนะ ใครที่พลาดใครที่พลาด เตรียมตัวไปเชียร์ได้เลยจ้า การแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพนะคะของประเทศไทย รายการเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ หรือฤดูกาลที่ สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี้นะ รอบ final เนี่ยจะแข่งแบบพบกันหมด พร้อมเข้าสู่รอบ final สี่ ทีมที่จะต้องนำทีมที่มีคะแนนเป็นอันดับ หนึ่งถึงสี่ เนี่ยมาแข่งกันแบบพบกันหมดเลย แล้วก็ทุกทีมจะต้องแข่งกันทีมละ สาม เกมนะคะ แล้วก็รอบนี้ยังคงนับคะแนนต่างทั้งจากเลขหนึ่งแล้วก็เลขสองเหมือนเดิมนะ เมื่อจัดอันดับตารางคะแนนเนี่ยหลังจากแข่งขันเสร็จเนี่ยทีมอันดับหนึ่งก็จะไปไขว้เจออันดับสี่แล้วทีมอันดับสองก็จะไปเจออันดับสามนะคะ ก็คือเรียกง่ายๆว่าทีมที่ชนะเนี่ยก็จะไปเจอจะเข้าไปชิงชนะเลิศนะคะ ส่วนทีมที่แพ้ก็จะไปชิงที่สามนั่นเองครับ และเมื่อวานนี้นะคะ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เป็นการตัดเชือกกันเลยก็ว่าได้นะคะ ในรอบรองชนะเลิศ ระหว่างทีมนครราชสีมาคิวมินซีวีซีปะทะกับขอนแก่นสตาร์นะคะ สาวยาโมก็ทุบแหลกแน่เอาชนะสาวคอนแคนไปแบบ สามต่อศูนย์ เซตนะคะ ขาดขาดเลยนะ สามศูนย์ สกอร์ ยี่สิบห้า สิบเอ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า สิบสี่ นะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งสาวไดมอนด์ฟู้ดนะคะไฟเชฟแอร์ฟอร์สก็เอาชนะทีมของโค้ชกีฟสุพรีมทิพยะชลบุรีอีเทคนะคะ ไปแบบจุกๆเลยนะ แบบดุเดือดกันเลยนะ ห้า เซตนะคะ สู้กันยิบตาเลย สามต่อสอง เซตด้วยสกอร์ สิบห้า ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด และ สิบห้า แปด เรียกได้ว่าเก๋าปะทะสดเน่และเก๋าก็พายความสดไปนะคะ สาวยาโมเมืองโคราชก็เลยจะเข้าไปชิงชนะเลิศกับสาวไดมอนด์ฟู้ดนะคะ ไฟเชฟในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ สี่โมงเย็นนะ และก็สาวคอนแคนมอขอนแก่นสตาร์นะคะ ก็จะไปชิงอันดับสามกับสาวชลบุรีสุพีมทิพยะชลบุรีอีเทคนะ เวลา สี่โมงเย็นเหมือนกันนะคะ ใครที่พลาดคู่ชิงวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกปีที่แล้ว ยกมือขึ้น ปีนี้คู่เดิมเลยพี่โจเอามาฝากแฮะไม่ใช่เป็น rematch นะคะเขาเอาชนะกันมาแล้วก็มาเจอกันอีกทีหนึ่งในนัดล้างตาต้องบอกได้เลยว่ามันแน่นอนเลยนะคะทุกคนสาวไดมอนด์เนี่ยจะทวงคืนได้สำเร็จหรือเปล่านะคะเอาแชมป์มาเอาแชมป์มาสาวยาโมก็ออกศึกแน่ยาโมออกศึกอีกแล้วครับท่านไม่ปล่อยไว้แน่นอนเลยนะคะก็ไปเจอกันที่สนามอาคารกีฬานิมิบุตรนะคะสนามกีฬาแห่งชาติวันนี้วันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยด้วยนะที่ให้พวกเราได้ไปเซิงเซิงเซิงนะคะให้สุดๆไปเลยกับสาวจินจินตลาภูลลาภนะคะเต่างอย เต่างอยเต่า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  ร้องเพลงอีกแล้วนะคะก็จะมีสาวเต่างอยนะคะมาสร้างบรรยากาศคึกคักคึกคักนะคะในนัดชิงที่สามวันนี้นะคะแล้วก็ตื่นเต้นไปทั้งสนามแน่นอนตื่นตื่นดีกว่าตื่นไปทั้งสนามแน่นอนเมื่อนัดชิงนะคะสาวคนนี้มานะคาเฟอีนบุกคิดซิคิดซิคาปูชิโน่นี่หญิงลีนะคะศรีชุมพลนะคะไม่ควรพลาดด้วยทุกประการแน่บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทก็ร่วมบุญในซองพระกฐินมาแห่ไม่ใช่บัตรแค่ร้อยเดียวเองนะคะเจอกันที่อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาตินะมี เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าเอ๊ยยังไงจะไปยังไงไปมาสะดวกฮะลงรถไฟฟ้าสนามกีฬาแห่งชาติถึงเลยค่ะได้เชียร์กันแน่แล้วเจอกันที่อาคารนิมิบุตรนะคะไทยแลนด์ปุนปุน